สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมเข่งแบบไม่ง้อใบตอง จะทำทั้งหมดสองสูตร ก็คือสูตรดั้งเดิมแล้วก็สูตรผสมแป้งข้าวเหนียวดำและมีไส้เค็มด้วยค่ะ รับรองว่าทำออกมาแป้งนุ่ม หอมมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาทำสูตรดั้งเดิมกันก่อนนะคะ ซึ่งส่วนผสมน้อยมากก็จะมีแป้งข้าวเหนียวขาว น้ำตาลทรายขาว น้ำเปล่า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีผสมอาหารสีแดงนะคะ ไว้แต้มจุดหน้าขนมค่ะ วิธีการทำก็ใส่แป้งลงไปในชามผสมได้เลย ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่น้ำเปล่าที่เตรียมไว้ใส่ลงไปทีละนิด อย่าเพิ่งเทพรวดไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวด แม่ซีขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แห้งไปแบบนี้ก็เติมน้ำค่ะ เราจะใส่ให้พอนวดแป้งเป็นก้อนได้เท่านั้นนะคะ เนี่ยนะคะ ใส่น้ำจนกระทั่งสามารถปั้นแป้งเป็นก้อนได้แบบนี้ แล้วให้เรานวดต่อไปสักประมาณห้านาทีค่ะ การนวดแป้งเนี่ยจะทำให้ขนมเวลานึ่งออกมาแล้วจะมีความนุ่มเป็นพิเศษนะคะ เนี่ยนะคะ พอเรานวดมาประมาณห้านาทีหรือจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายหมดเนี่ย แป้งก็จะเหลวขึ้นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จะทยอยใส่น้ำที่เหลือลงไปเพื่อละลายแป้งค่ะ โอเค ส่วนผสมละลายดีแล้วนะคะ ความข้นของแป้ง เมื่อยกขึ้นเห็นไหมคะ มันจะไหลลงมาเป็นสาย ไม่ขาดแบบนี้เลย ถือว่าเป็นความข้นที่ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวพักแป้งสูตรนี้ไว้ก่อนค่ะ ไปทำสูตรต่อไปกันเลย สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรผสมแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเหนียวขาว แป้งข้าวเหนียวดำ น้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า แล้วก็หัวกะทิ แม่ซีใช้กะทิกล่องค่ะวิธีการทำก็เหมือนสูตรดั้งเดิมเลยค่ะ ใส่แป้งทั้งสองชนิดลงไป ใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่น้ำที่เตรียมไว้ทีละนิดให้พอนวดแป้งได้ก่อนค่ะ ถ้าใส่น้ำหมดแล้วแป้งยังแห้งอยู่ก็สามารถเติมน้ำกะทิที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ นวดแป้งครบห้านาทีก็ใส่กะทิที่เหลือทีละนิดเพื่อละลายค่ะ เข้ากันดีแล้วค่ะ ความข้นนะคะ ประมาณนี้เลย สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดเนี่ยแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ แป้งนวดเสร็จแล้วจะยังนำไปนึ่งไม่ได้นะคะ แม่ซีจะแรปด้วยฟิล์มถนอมอาหารแบบนี้ แล้วก็พักแป้งสักประมาณครึ่งชั่วโมง ใครมีเวลาก็พักหนึ่งชั่วโมงไปเลยนะคะ จะช่วยทำให้แป้งอิ่มน้ำ เวลานึ่งออกมาแป้งก็จะนุ่มค่ะ ระหว่างรอเราก็มาปั้นไส้กันค่ะ แม่ซีจะใส่ไส้ในสูตรแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ สำหรับไส้ก็คือสูตรเดียวกันกับที่แม่ซีทำคลิปล่าสุดไป คือคลิปขนมเทียนแก้วกะทิใบเตยนะคะ ใครอยากได้สูตรและวิธีทำเข้าไปในช่องแล้วก็ไปดูคลิปนั้นได้เลย ส่วนใครทำไปแล้วแล้วเหลือเนี่ยสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นได้หลายวันนะคะ ถ้าเหลือก็นำมาทำคลิปนี้ได้เลยค่ะ เราจะปั้นไส้ให้ได้ก้อนละสิบกรัมค่ะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็บีบเป็นก้อนกลม ปั้นนิดนึงค่ะ แล้วก็กดลงให้แบนนิดนึง เวลาใส่ไปในพิมพ์เนี่ยมันจะได้ไม่ล้นพิมพ์ออกมานะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบเวลาแล้วค่ะ ลักษณะแป้งก็จะมีความข้นขึ้นเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานำแป้งตัวนี้ไปหยอดใส่พิมพ์กันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้แม่ซีจะใช้พิมพ์ซิลิโคนทนความร้อน เผื่อสำหรับคนที่หากระทงใบตองยาก หรือว่าไม่ชอบกลิ่นกระทงใบตองแห้ง สามารถใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ลายที่แม่ซีเลือกวันนี้จะเป็นลายบุษราคัมค่ะ แต่ถ้าใครมีลายอื่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะ และก่อนจะหยอดแป้งลงไปจะต้องทาพิมพ์ด้วยน้ำมันพืชบางๆก่อนค่ะ เพื่อป้องกันขนมติดพิมพ์นะคะ ทาลงไปให้ทั่วเลยด้านข้างด้วยนะ จากนั้นก็หยอดแป้งลงไปเลยค่ะ ก่อนหยอดคนแป้งก่อนทุกครั้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งสูตรธรรมดาก่อนนะ สูตรดั้งเดิม ใส่ไปให้เกือบเต็มพิมพ์ค่ะ เหลือขอบไว้นิดหน่อยเวลานึ่งมันจะฟูขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนแป้งข้าวเหนียวดำที่มีไส้เราก็ใส่แป้งลงไปประมาณครึ่งพิมพ์ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลาง กดให้จมนิดนึง หยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วสูตรหนึ่งจะได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมไปนึ่งกันเลยค่ะ แม่ซีตั้งน้ำรอไว้จนเดือดพล่านแล้วนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ก่อนปิดฝาให้เช็ดไอน้ำที่อยู่ด้านในด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหยดลงไปในถ้วยขนมค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ มาเปิดดูกันนะคะ เวลาเปิดฝาก็เปิดเร็วๆเช่นกันค่ะ เวลาเปิดฝาใหม่ๆเนี่ยแป้งจะฟูขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ วางพักไว้สักครู่หนึ่งแป้งก็จะยุบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องพักแป้งให้เย็นสนิท จากนั้นมาแกะชิมกันค่ะ ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะแกะให้ดูนะคะ เราก็แซะด้านข้างก่อนเหมือนเดิมนะคะ แซะให้รอบเลย จากนั้นก็ค่อยๆปลิ้นพิมพ์ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงออกมาเบาๆค่ะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามน่าทานมากๆ ต่อไปก็สีขาว สูตรดั้งเดิมสีขาวแม่ซีก็จะแต้มด้วยสีแดงนะคะ เป็นสีผสมอาหาร ใช้คัตเติ้ลบัดเนี่ยค่ะ จุ่มลงไป แล้วก็แต้มลงไปเลย เรามาชิมกันเลยค่ะ ให้ดูความเหนียวนุ่มของแป้งนะ นุ่มมาก เนี่ยค่ะ ชิมกันเลย อร่อยมากๆ ตัวแป้งดูค่ะ มีความเหนียวนุ่มนะคะ รสชาติก็ไม่หวานมาก อร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรแป้งข้าวเหนียวดำแบบมีไส้เค็มนะคะ แม่ซีผ่าให้ดูแล้วค่ะ มาดูความเหนียวนุ่มของแป้ง นุ่มสุดๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวดำเนี่ยมันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ ไส้เค็มเนี่ยก็รสชาติหอมมันเค็มหวานตามนิดๆ แล้วก็หอมพริกไทยมากๆ ทานด้วยกันลงตัวสุดๆ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ทั้งสองสูตร แม่ซีการันตีว่าอร่อยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ